ครับวันนี้มาเย็นนิดนึง นะหาเรื่องมาคุยกับเพื่อนๆ ก็ได้บทความน่าสนใจของอาจารย์ จันทอแสงประกายนะครับ คือ เรื่องวงการพระเนี่ยมันทั้งมีทั้งโหดมันฮาแล้วก็ตื่นเต้น เร้าใจมีลุ้น อย่างเมื่อคืนนี้ถ้าใครได้ติดตาม เพจช่องพระเครื่องสันขวานนะครับที่มีการไลฟ์สดเนี่ยก็จะมีการประมูล พระสมเด็จวัดระฆัง นะของอาจารย์โอ๊ตบางแพเนี่ย ก็จะมีทั้งสององค์เลยที่เป็นองค์ครูไว้สอน บรรดา คนที่อยากจะเรียนรู้พระสมเด็จนะที่ไปหาอาจารย์โอ๊ตเนี่ยไปเรียนรู้ไปดูนะครับทั้งสององค์เลย ก็ เพื่อนๆก็จะได้เห็นนะครับว่าลักษณะของ พระสมเด็จ วัดระฆังที่ เก่าแท้ทันยุค มีลักษณะอย่างไร หนึ่งเลยก็คือว่า ลักษณะเส้นซุ้มเนี่ยจะไม่ใช่เส้นซุ้มตั้งฉากนะครับ เส้นซุ้มไม่ตั้งฉากแล้ว ผนัง ก็ไม่ตึงใช่ไหมเส้นคือลักษณะของพระยุคใหม่เนี่ย ที่บอกว่าเส้นซุ้มตั้งฉากเนี่ยหมายถึงว่า มันจะตั้งเป็นชั้นแบบนี้เลยนะครับตั้งฉากเป็นชั้นแล้วผนังเนี่ยเรียบตึง ใช่ไหมอย่างอย่างลักษณะเนี้ยมันเหมือนกับเวลาท่านปั้นดินน้ำมันขึ้นมานะแล้วทำเป็นวงใช่ไหมเป็นรูประฆังอะไรตรงเนี้ย เห็นไหม ลักษณะของพระ แบบที่ผมบอกเนี่ยเส้นซุ้มตั้งฉากผนังเรียบตึงอย่างเงี้ยเรียบอย่างเงี้ยแล้วขอบคมอย่างเงี้ยนะขอบคมอย่างเงี้ยนี่มันคือกระบวนการผลิตแบบยุคใหม่ แต่พระเมื่อคืนเนี่ยที่อาจารย์โอ๊ตเอามาประมูลเนี่ย เป็นพระแบบกระบวนการผลิตดั้งเดิมนะเป็นพระเก่าพระโบราณ ดังนั้น เพื่อนๆก็จะได้เห็น ว่า กระบวนการผลิตในแต่ละยุคตั้งแต่ย้อนกลับไปเมื่อ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก่อนผ่านมาจนถึงปัจจุบันมันมีพัฒนาการนะครับแล้วหลังจากที่สมเด็จโตมรณภาพไป ก็มีการสร้างต่อมาเรื่อยๆใช่ไหม อ่านี่คือความจริงว่ามีการสร้างต่อมาเรื่อยๆคือใครที่ไม่ไม่ได้ดูเมื่อคืนเนี่ย เดี๋ยว ผมไม่รู้ว่าจะ ยังไงดีคือถ้าเพื่อนไม่มีพระสมเด็จหลวงปู่นาคนะเพื่อนๆจะไม่เข้าใจเลยว่ามัน มันมีพัฒนาการของความเก่านะครับนะคือเราไม่ใช้พิมพ์แล้วล่ะ เอาพิมพ์มากำหนดไม่ได้เลยเพราะว่ามันมีการถอดพิมพ์ล้อพิมพ์กันมาแต่เนื้อหาความเก่าและสูตร พระวัดระฆัง นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องจับจุดให้ได้แล้วก็มีของแท้ดูเท่านั้นเองนะครับอ่ะทีนี้ กลับมาถึงเรื่อง เหตุการณ์จริงนะครับเรื่องจริงยิ่งกว่านิยายที่มันเกิดขึ้นในสนามพระจากบทความของอาจารย์จันทอแสงประกายนะครับเรื่อง กลยุทธ์ ต้มหมูให้อร่อย นะครับ เชื่อว่า เชื่อว่านะคนที่เล่นหาสะสมพระเครื่องนะ เมื่อ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีก่อนเนี่ยที่เคยไปท่าพระจันทร์หรือว่าเคยขึ้นไปบนห้างพันทิพย์เนี่ย ต่างก็ มีประสบการณ์ที่เลวร้ายนะครับสวัสดีครับท่านธลาเทพนะครับประสบการณ์ที่เลวร้ายคือ เราดูพระไม่เป็นแต่เราอยากจะขายพระ เมื่อเราอยากจะขายพระ ตลาดที่เขารับซื้อขายพระก็จะอยู่ที่ ท่าพระจันทร์ หรือไม่ก็ที่ห้างพันทิพย์ใช่ไหม อ่ามันเป็นสองแห่งเนี่ย แต่ระหว่างที่คุณฝ่าเข้าไปในนั้นอ่ะคุณก็จะเจอกับ ใครเอ่ย ใช่ไหมคุณก็จะเจอกับ บุคคลที่คุณไม่รู้จักนะครับ ก็ยืนถามคุณเขาจะถามคุณอ่ะแล้วว่ามีพระอะไรให้ดูหน่อยครับเอาพระมาขายหรือเปล่าครับขอ เอาพระอะไรให้ชมหน่อยนะครับเนี่ยใช่ไหม ก็เหมือนในเรื่องที่อาจารย์จันทร์ประกายแสงเขียนเอาไว้ว่า พอเราย่างก้าวเข้าไปในสนามตลาดพระ ท่าพระจันทร์ ก็จะมีคนมาถามว่าอ่าสวัสดีครับอาจารย์อาจารย์มีพระอะไรมาหรือเปล่าครับขอดูขอชมหน่อยครับนะพอ คือด้วยความที่เรา เราไม่รู้ว่าเขาซื้อขายกันยังไงใช่ไหม อ่าแต่เรามั่นใจว่าพระของเราเนี่ยแท้แน่ นะเราก็บอก มีมีเนี่ยของดีสุดยอดเลย คือในใจเนี่ยเรารู้แล้วเขาซื้อขายกันองค์นี้ สี่ห้าหมื่นใช่ไหมอ่าเราก็ ให้เขาดู อ่า คนคนนั้นเนี่ยจะบอกว่าเขาเป็นเด็กหน้าตู้หรือเป็นเซียนพระที่มาคอยจับพระนะครับจากคนที่เอาพระเข้าไปขายเซียนน่ะคือมันจะเป็นการสกรีน เป็นกระบวนการที่จะลดทอนความมั่นใจนะฮะแล้วก็ทืบซ้ำความหวังของคุณ นะพอคุณไม่ไม่มั่นใจว่าพระของคุณแท้เนี่ยใช่ไหม โอ้โห นะคืออ่ะฟังต่อ อ่าเซียนคนแรกเนี่ยหยิบพระของของคุณไปเนี่ยเขาก็รู้อยู่นะว่าองค์นี้แท้หรือไม่แท้ เขาก็อืม องค์นี้นะผม ชอบนะเฮียผมชอบนะแต่ ผมไม่รู้ว่าเขาเล่นกันเท่าไหร่นะ เออผมให้ห้าพันสนใจไหมครับเออผมให้ห้าพัน ไอเราเนี่ย เห็นเซียนเขาซื้อขายกันในหนังสือพระใช่ไหมองค์นี้เนี่ยสี่ห้าหมื่นสี่ห้าหมื่นนะไม่สวยแบบนี้หย่อนหย่อนอย่างเงี้ยยังต้องสองสามหมื่น เราก็โอ้อ๋อ ไม่ไม่เดี๋ยวผมมีนัดแล้วจะไปให้เซียนใหญ่คนนู้นคนนู้นอ่า พอนั้นเสร็จโอ้ เขาก็คืนพระมาเราก็เดินดุ่มๆต่อไปก็จะมีเซียนหมายเลขสองก็มาขอดูพระอีกนะเซียนหมายเลขสองเนี่ยพอดูแบบ ก็ก็จะสวดแล้วโอ้พระ เออรุ่นนี้เนี่ยดูยากรุ่นนี้นี่เก๋เฉียบ เนี่ยเออผม สักสามพันเฮียปล่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะไอเราก็ไม่นะ จนกระทั่ง เราไปเจอ ซุปเปอร์เซียนนะครับเรียนเน็ตไอดอลเซียนไอดอลเนี่ยปุ๊บ เขาก็ดูดูส่องปุ๊บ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  อืมอ่ะก็คืนไปบอกว่ายังไม่ชอบ ยังไม่ชอบ ไอเราเนี่ยความหวังที่พกเอามาเนี่ยโอ้ มัน มันมันหมดไปเลยเนาะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเขาถามราคาหน่อยเราก็จะบอกเลยว่าสักห้าหมื่น แต่เนี้ยไม่ถามไม่อะไรเลยเลยนึกท้อนึกอะไรนึกสะท้อนไปถึงเอ๊ะไอคนแรกเนี่ยมัน มันให้ราคาไว้ห้าพันอย่างน้อยเนี่ย ห้าพันก็ยังมีเงินติดมือกลับบ้าน อ่าสวัสดีครับพี่ตีปทุม ห้าพันนี่ก็มีเงินติดมือกลับบ้านใช่ไหมเออเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปหามันหน่อยพอเดินกลับไปไอ้เสี้ยนที่ประจำการอยู่ที่ปากทางเข้าเนี่ย เขาก็อืมอ้าวแล้วเป็นไงเฮียเมื่อกี้เอาพระเข้าไปข้างในเขายังไง คือ เราก็พูดตามตรงเพราะว่าเราไม่มีเหลี่ยมใช่ไหมอ๋อก็เซียนเขาบอกว่า เก๋ ไม่ชอบไม่ทราบไม่ไม่รู้ว่าน้องยังสนใจอยู่หรือเปล่าใช่ไหมพูดภาษาซื่อตรงๆไอเด็กนั้นก็โอ้ยอย่างนี้ผมก็ไม่รู้จะเอาไปปล่อยที่ไหนครับถ้าเซียนใหญ่เขาฟันธงมาว่ามันเก๋อย่างนี้แล้วมันไม่ไหวอะครับ ความหวัง พังทลายหมดสิ้นเดินคอตกออกมาจาก ตลาดท่าพระจันทร์ โอ้โห คือตอนมาเนี่ยฮึกเหิมมาด้วยความหวังว่าอย่างน้อยวันนี้ต้องมีเงินกลับไปสี่ห้าหมื่น แต่คุณไม่รู้หรอกว่านี่คือขบวนการที่มัน มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เป็นไปอย่างนี้ตลอดนะครับอย่างทุกวันนี้ก็เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ขายพระหรืออะไรเนี่ยมันมีขบวนการที่ ปั่น หลอกราคานะคือ พวกแอดมิน เว็บแอดมินอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะรู้ราคาอยู่แล้วว่าคนขายเนี่ยตั้งขายเท่าไหร่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นไอ้พระไหนที่มันวิ่งวิ่งเนี่ย นะ เขาเข้าไปปั่นซะหน่อยนึงใช่ไหมแล้วก็ไปตัดมาจากเจ้าของหรือหรือว่าเป็นพวกพรรคพวกกันนี่ก็ได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะสิทธิ์ความเป็นแอดมินเนี่ยมันเข้าไปดูข้อมูลหลังบ้านได้หมดทุกอย่างว่าพระองค์นั้นซื้อขายเท่าไหร่ยังไงจะปั่นราคาหรือว่าจะเล่นจะดีดมันยังไงหรือว่าจะกดมันยังไงใช่ไหมเนี่ยนี่คือข้อเสียที่เราเนี่ย ไม่รู้จักวงการพระดีพอเมื่อเราไม่รู้จักวงการพระดีพอเห็นไหมครับพระองค์ละสี่ห้าหมื่น ตอนนี้จะขายห้าพันก็ยังไม่มีใครเอาก็เดินคอตกต่อไป จนกระทั่งมี เสี้ยนหน้าใหม่อีกคนหนึ่งเป็นตัวละครหน้าใหม่โผล่ออกมา ก็ถามเราอีกว่าเออขอโทษครับพี่มีพระอะไรมาหรือเปล่าครับเนี่ยขอดูขอชมหน่อยครับอ่าไอเราก็ เริ่มละเริ่มคิดได้แล้วว่าถ้าขืนบอกความจริงไปเนี่ย เราก็จะขายไม่ได้ใช่ไหมก็บอกมีเนี่ยครับก็ ลองดูถ้าชอบก็ก็ คุยราคากันใช่ไหม อ่าคนนั้นก็บอกหยิบดูปุ๊บปุ๊บเออรุ่นนี้เนี่ยมันมันดูยากอะครับเพราะว่ามันมีบล็อกเสริมอะไรกันมายังไงผมก็ไม่ใช่สายนี้นะแต่เล่นแค่ชอบนะ พี่เปิดราคาไว้เท่าไหร่ล่ะครับเนี่ยไอเราก็นึกมีความหวังขึ้นมาใช่ไหม อืมก็ขอสักหมื่นหนึ่งก็แล้วกัน สักหมื่นหนึ่งจะจะเคยคิดว่าจะห้าหมื่นใช่ไหม <laughs> อ่าเสี้ยนนั้นก็บอกโอ้ผมไม่ใช่สายนี้ด้วยผมดูไม่ ไม่ขาดนะแต่ คือชอบอ่ะอยากจะเอาไปศึกษาน่ะ สัก สองพันได้ไหม สองพัน ในใจก็คิดบวกลบโอ้โหแม่ง ถ้าถ้านั่นมันจะลดลดลงไปอีกขนาดเนี้ยจากห้าพันลดลงมาอีกเนี่ย กัดฟัน สามพันก็แล้วกัน สามพันอ่าอันนั้นก็โอเคสามพันตกลงครับตกลงตกลงสามพัน ได้พระไป ไอเราก็โอ้โหแม่งจากที่จะได้ห้าพันนี้ตอนนี้ได้เหลืออยู่สามพันแค่นี้ก็โอเคละพระที่บ้านยังไงเสียมันก็ไม่มีต้นทุนไม่มีราคาราคาต้นทุนไม่มี อืม แล้วไปเสร็จ กลับบ้านด้วยความ ผิดหวัง ผิดหวังที่ว่าไม่ได้ราคาพระอย่างที่ต้องการ แล้วเบื้องหลังของ คณะ คณะกรรมการต้มหมูแห่งท่าพระจันทร์เนี่ย ก็ ร่วมวงสังสรรค์นะครับร่วมวงสังสรรค์ว่าโอ้โหวันนี้ต้มหมูได้เนี่ยเหรียญนี้เนี่ยถ้า นะ ราคามัน ไปปล่อยให้เฮียนู่นเฮียนี่เนี่ยมันต้องได้ขนาดนี้ขนาดนี้หกเจ็ดหลัก ใช่ไหมโอ้โหวันนี้ต้มหมูได้สบายใจจังนะก็เลี้ยงฉลองกันไปใช่ไหม จาก ถ้า เข้าไปหาเซียนเลยชนตู้เลย ห้าหมื่น ต่อรองมาอาจจะเหลือสองหมื่นสามหมื่นใช่ไหมถ้าเขาซื้อนะแต่ส่วนใหญ่เขาจะบอกว่ายังไม่ชอบเพราะว่าพวกนี้เนี่ยเขาจะต้องมีพระของเขาจำนวนมากพอสมควรเขาถึงจะเล่น แล้วที่สำคัญเพื่อนๆรู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยด้วยความที่พระเก่ามันหายาก เพราะว่าอะไรเพราะมันชำรุดมันมันเสียหายไปกับกาลเวลาแล้วมันถูกตีเก๊ซะเยอะไอ้คนที่ไม่พอใจดูไม่เป็นนี่ก็เอาไปทำลายซะหมด ดังนั้นเนี่ยไอ้พระเก่าพระโบราณที่เป็นแท้ๆเนี่ย มันจึง หมดไป แล้วเกิดอะไรขึ้นบรรดาเซียนเน็ตไอดอลต่างๆเนี่ยก็หันไปทำการสร้างพระ เมื่อสร้างพระควบคุมการผลิตได้สามารถที่จะเล่นแร่แปรธาตุหรือว่าวางกลยุทธ์การขายการตลาดได้ ปั่นราคาขนาดที่จากเหรียญละร้อยห้าสิบให้เป็นเหรียญละห้าพันหมื่นหนึ่งหรือแสนหนึ่งมันทำได้หมดนะเพราะว่า อยู่ในมือเขานะครับที่บอกว่าบล็อกเนี่ยทำลายไปแล้วทำลายไปแล้ว มันอาจจะทำลายก็จริงแต่เพื่อนๆ ก่อนที่มันจะทำลายนี่มันอาจจะมีเสริมไว้เท่าไหร่ยังไงใช่ไหมเราไม่รู้นะเพราะว่าเพราะว่าโปรดิวเซอร์ที่ผลิตเนี่ยเขาควบคุมได้ทุกอย่าง เนื้อพิเศษเหรียญ อะไรนะโค้ดหายากหรือว่าจะเป็นหมายเลขพิเศษพิเศษเนี่ย เขาทำได้ทุกอย่าง และเราเนี่ย เป็น ผู้บริโภคใช่ไหมเราอยู่ปลายปลายน้ำแล้วใช่ไหมเราเป็นนักสะสมที่เออเขาให้ข้อมูลมาอ้าวดีดีเดี๋ยวก็ไปไปซื้อซื้อซื้อเล่นตามไปเล่นจับไว้จับเนี่ยหลวงปู่มหาศิลาเหมือนกันเห็นไหมตอนนี้เนี่ย เก๊ออกมาติดติดนะของแท้เป็นยังไงของเก๊เป็นยังไงถ้าคุณไม่เคยเห็นของแท้คุณก็จะโดนของเก๊ใช่ไหมต้นทุนของเก๊ เท่าไหร่สิบบาทห้าบาทสิบบาท ขายร้อยห้าสิบห้าร้อยใช่ไหมเออแต่ทีนี้ มันไม่มีการคุ้มครอง ดูไม่เป็นก็อย่าไปเล่นนะครับเล่นที่ดูเป็นเล่นที่รู้ถ้าคุณไม่รู้ ศึกษาก่อนนะครับ โอ้โห แม่วันนี้ ว่าจะ แต่แดดมันไปหมดแล้วเนี่ย ที่จะให้ดูแบบ หนึ่งห้าแบบ ดูง่ายๆสบายตาเนี่ยเขาดูแบบนี้นะครับเนี่ยเนี่ยแล้วไอเนี่ย องค์เนี้ยสุกัตนี่สองทูโทนนะเนื้อชมพูกับเนื้อเหลืองอย่างเงี้ยด้านหลังมีปั๊ม เหรียญ หลวงปู่ทิมเนี่ยเนี่ยเป็นเป็น unique เป็นอะไรนะที่ rare item หายากหลวงปู่ทิมอิสลิโกนะแล้วมีนี่ นี่ เนื้อดิน สองสี่เก้า สองสี่เจ็ดเก้าหลวงพ่อบ้ย หลวงพ่อบ้ย วัดมะนาว ลูกศิษย์หลวงพ่อปานวัดบางนมโค นี่ เนื้อดิน นะครับคือถ้าเราดูดินออก เราจะรู้ว่า เก่าแท้เป็นเช่นไร แล้วนี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่าชินราช ใบเสมาใช่ไหม สุโขทัย แบบ ฐานชั้นเดียวแล้วก็นี่ อันนี้ฐานสูง นี่ เนื้อ เนื้อสนิมแดงหรือว่าเนื้ออะไรนะ เนื้อชินโบราณเนี่ยเก่าๆเป็นยังไงแล้วมาดูนี่นี่นี่เห็นไหมว่า ขุนแผน หนึ่งห้า องค์แปลกๆที่มีมีอะไรขึ้นเต็มองค์อย่างเงี้ย เออเราจะว่าเก๋ไหม เก๋มีแบบนี้ก็ ก็น่าสนใจนะถ้าพระเก๋มีแบบนี้เนี่ยใช่ไหมเออ แล้วก็ เนี่ยพายกุมารพิมพ์เล็กองค์นี้ด้านหลัง ด้านหลังฝังอะไรไม่รู้สวยๆ วันนี้คงคงจะไม่ได้ชมกันแล้วแหละเพราะว่า แดดมันมันไปหมดละความสว่าง ความสว่างมันหมดละนะนี่ เดี๋ยวคนสมัยนี้ดูไม่เป็นละ พระเนื้อดิน หนึ่งในเบญจภาคีนะนางพญาอันนี้เข่าตรง เนื้อแบบโอ้โห นะครับ เดี๋ยวลอง sample สักนิดหนึ่งนะนางพญาเข่าตรง เเห็นไหมเอ่ยไม่ชัด ไม่ได้แม่ ดูไม่ได้ดูไม่ได้ โอ้ย เสียดายแดดมันเนาะเอาเป็นพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะให้ชมกันแบบสวยๆชัดๆเลยเนาะวันนี้ ขอลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอ่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจสวัสดีครับ